สวัสดีครับวันนี้ช่องส.เพิ่มพูนยานยนต์นะครับวันนี้เราพามาพบกับโครงเปล่าอีแตนนะครับนี่นะครับ สำหรับคันนี้เป็นโครงเปล่าอีแตนเอาเครื่องใส่ใช้งานได้นะครับผม ที่เห็นในรูปก็คือว่า <laughs> เอาเครื่องใส่ทดลองระบบนะครับผมนี่นะครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นช่วงล่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูเดินดูโดยรอบคันกันนะครับผมนี่นะครับ เข้าไร่เข้าสวนครับผมนี่ครับคันหน้า คันนี้นี่มีไดสตาร์ทนะครับผมนี่นะครับมีระบบไฟนะครับ ระบบไฟคือต้อง นะครับต้องไปไล่ต่อนะครับนี่นะครับนี่ เป็นด้านหน้า ฝั่งนี้นะครับอันนี้เป็นด้านข้างคัน ยางหน้าเป็นยาง650นะครับพี่ขอบ14นี่นะครับ ยางท้ายก็เป็นยาง650นะครับขอบ14นะครับเป็นยางก้างปลา คัสซีนี่เป็นเหล็ก รางน้ำนะครับหนา4นิ้วนี่ครับ แหนบเป็นแหนบ2ชั้นนี่ครับยางพร้อมใช้กันเลยครับยาวๆนี่ครับอันนี้เป็นลูกเกียร์นะครับผมนี่ครับลูกเกียร์ด้านใต้นี้มีไดสตาร์ทนะครับผมไดชาร์จระบบไฟต้องไปต่อนะครับผม ความกว้างกระบะนี่ กว้าง1.60 เมตรนะครับผมยาว3เมตรเฉพาะกระบะบรรทุก เป็นพื้นกระบะไม้นะครับผม ปะข้างไม้มาข้ามโมงนี่นะครับอันนี้เรามาเดินดูโดยรอบคันกันก็ นี่ครับสำหรับใครหาเข้าไร่เข้าสวนนะครับผม คันนี้เกียร์เป็น 6เกียร์นะครับผม5เกียร์เดินหน้า
คันนี้เหมาะครับผม
เกียร์6เป็นเกียร์ถอยนี่นะครับ อันนี้เป็นเพลาท้ายช่วงล่างนี่นะครับนี่เป็นช่วงล่าง ระบบไฟนี่คือต้องไปต่อนะครับผมไดชาร์จไดสตาร์ทไฟหน้าไฟหลังต้องต่อนะครับ อันนี้เป็นสภาพพื้นกระบะนี่ครับ นี่เป็นรอบคันฝั่งนี้นะครับผม ไปหาใช้นะครับผมเข้าไร่เข้านาลากสายน้ำหยดนะครับผม แก่มันแก่อ้อยนะครับแก่ข้าวครับผมได้หมดครับคันนี้ นี่ครับแหนบ2ชั้นอันนี้เป็นรอบคันฝั่งนี้นะครับผม นี่ครับมีท่อ อันนี้เป็นที่ใส่หม้อแบตนะครับ เอาหม้อแบตใส่ก็ไล่เช็คระบบไฟเนี่ยครับเป็นด้านหน้า อันนี้ใส่เครื่อง11แรง ET ตัวนูนไว้อยู่นะครับ ลองระบบนี่ครับ มีกระจกนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นด้านหน้า อันนี้เป็นที่นั่งนะครับผมอันนี้เป็นลูกเกียร์ด้านบน นี่นะครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่าพร้อมนะครับคันนี้พร้อมใช้ครับผมเข้าไร่เข้าสวน นี่นะครับอันนี้เป็นรอบคันฝั่งนี้ นี่นะครับ ใครหาอยู่นะครับผมสนใจทักมาได้ครับผมรถอยู่ อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับผม โทรศัพท์ 0809175382 นะครับ อีกเบอร์ก็จะเป็นเบอร์ 0803265528 นะครับผม รถอยู่อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับ ใครสนใจ สะดวกมาดูรถก่อนก็มาดูได้นะครับผม อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรมาดูรถตัวจริงถูกใจก็ ค่อยขี่กลับบ้านได้ครับผม หรือจะให้ไปส่งก็มีบริการส่งครับผม มีบริการส่งฟรี100 กิโลนะครับสนใจทักมาได้ครับสวัสดีครับ